รู้สึกว่าหนูทุกข์เพราะว่าหนูอยากกินน้ำพริกเผาแต่หนูก็กลัวที่จะผิดศีลเพราะว่า อยากกินข้าวหลายมื้ออยากกินข้าวคือตั้งไว้ว่าจะกินข้าวมื้อเดียวแต่ว่าพอเจอน้ำพริกแล้วอะทำให้หนูไม่สามารถที่จะหยุดกินข้าวคือพอถึงเวลาก็จะนึกหิวข้าวอะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็ส่งได้แค่นั้น ยังไม่ได้เดินมรรคแล้วก็ยังไม่ได้นิโรธอะไรเลยแต่ทีนี้หนูก็จะมาส่งการบ้านต่
ได้ไปกินบ้างจ้า
อนะคะว่า หลังจากที่หนูไปเข้ามารายงานสภาวะเมื่อวันที่15แล้วอะค่ะพี่เฉงครูเฉงอะค่ะ ก็ได้แนะนำให้บอกว่าลองไปแยกดูซิว่าเราชอบอะไรในน้ำพริก เราชอบความหอม หวานมันหรืออะไรประมาณนี้ค่ะพอเสร็จจากตรงนั้นหนูก็เลยโอเคได้เวลาข้าวมื้อกลางวันพอดีก็เลยมาชิมอะค่ะมาตักแล้วก็ชิมดู แต่ปรากฏว่าพอเราชิมอะค่ะกลิ่นไม่เหมือนเดิมกลิ่นน้ำพริกไม่เหมือนเดิมรสชาติก็เปลี่ยนไปหนูก็โอ้เหมือนเขาจะแบบมีกลิ่นเหมือนจะแบบไม่หอมเหมือนเดิมแล้วก็เลยจะเอามาอุ่นเพราะก็เลยเอามาอุ่นนะคะพออุ่นใส่กระทะค่ะอุ่นอุ่นอุ่นเอามาผัดซ้ำอะไรเงี้ยค่ะ พอมาผัดซ้ำปุ๊บ หนูก็ตักเอาน้ำพริกอะออกใส่กล่องแล้วทีนี้มันก็ยังเหลือที่มันติดกระทะอยู่นะคะเหลือที่มันติดกระทะอยู่ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรก็ทิ้งไว้อย่างนั้นเลยอะค่ะที่กระทะที่ยังมีน้ำพริกติดอยู่อะค่ะก็มากินน้ำพริกไปก็มานึกอยู่อะค่ะเอ๊ะเราชอบอะไรเนาะโอเคอันดับแรกเลยกลิ่นหอมชอบแล้วล่ะกลิ่นหอมๆเนี่ยแล้วก็มีรสหวานแล้วก็มีความเปรี้ยวนิดๆทำให้เรากินข้าวได้เยอะอะไรประมาณนี้แล้ววันนั้นก็ผ่านไปพอถึงตอนเช้าอะค่ะ ด้วยความขี้เกียจหรือเปล่าหนูไม่ได้ล้างกระทะเมื่อวานแล้วมันมีน้ำพริกอะติดอยู่ที่กระทะด้วยนึกเสียดายก็เลยเอาข้าวอะค่ะเอาข้าวอะมาผัดใส่ กระทะที่ยังมีน้ำพริกอยู่นะคะ ผัดไปแล้วทั้งที่แบบว่าเอ้ยทำไมมันหอมก็ดีเนาะอะไรเงี้ยค่ะผัดเผื่อพ่อกับแม่ด้วย แล้วหนูก็ปรุงด้วยดอกเกลือนิดนึง ทีนี้ก็เอามากินทั้งที่มีน้ำพริกนิดนิดเดียวอะค่ะ แต่ทำไมมันอร่อยเหมือนกับตอนที่เรากินเยอะๆเลยเอ๊ะทำไมอร่อยทำไมรสดีแบบนี้เนาะอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เรามานึกได้ทีหลังอะค่ะว่าเอ๊ะน้ำพริกก็ปริมาณลดลงแล้วนะแต่ทำไมความอร่อยยังเหมือนเดิมเนาะ ก็มานึกที่เราอร่อยนี่มันอร่อยที่ลิ้นหรืออร่อยที่ใจกันแน่เนาะ ก็มาตรวจสอบตัวเองดูอะค่ะมันอร่อยที่ลิ้นหรืออร่อยที่ใจ ถ้าอร่อยที่ลิ้นเนี่ยรสชาติน่าจะจางลงเบาลงแล้วความอร่อยไม่น่าจะเท่าเดิม ทีนี้ก็เลยทำให้อ๋อนี่เราอร่อยที่ใจนี่นาก่อนที่จะสั่งน้ำพริกอะค่ะคือแม่บอกว่าแม่อยากกินเนาะหนูก็โอเคเพราะว่า ใจมันโน้มไปแล้วว่าที่เนี่ย ต้องทำของที่ดีอยู่แล้วน้ำพริกก็ต้องเป็นสิ่งแล้วก็คนดีๆเนี่ยทำ ทีนี้มันก็เลยมีความรู้สึกว่า เรามีความชอบในน้ำพริกอันนี้อยู่แล้วอะค่ะก็เลยทำให้กินน้ำพริกทีไรก็อร่อยทุกทีแล้วก็หยุดไม่ได้เลยก็เลยนึกถึงอันเนี้ยขึ้นมาได้ว่าอ๋อนี่เราติดใจนี่เราติดใจในประโยชน์ใน เขาเรียกอะไรอะคะในเหมือนแบบสิ่งที่ดีอะค่ะติดดีว่าอันเนี้ยต้องดีนะทีนี้ก็มาสงสัยตัวเองว่าเอ๊ะแล้วเราจะหยุดกินได้ยังไง ในเมื่อเราติดดีขนาดนี้เพราะว่าเราเข้าใจว่าอันเนี้ยน้ำพริกอันเนี้ยต้องเป็นน้ำพริกที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมานึกขึ้นได้ว่าอ๋อของดีไม่จำของดีเนี่ยถ้าเรากินมากเกินไปมันก็จะกลายเป็นของไม่ดีอุ้ยพอนึกแบบนี้ได้โอ้โหเสียของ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 เดี๋ยวน้ำพริกจะต้องเสียแน่เลยถ้าเรากินเยอะๆเลยค่ะกลายจากของดีกลายเป็นของไม่ดีแน่เลยพอนึกถึงคำว่าเสียของเสียของอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แบบโล่งเลยค่ะแล้วมันก็หยุดได้เลยที่ตอนเนี้ยกินก็ได้ไม่กินก็ได้ แต่มันมาติดอีกตัวหนึ่งว่าเอ๊ะเราเป็นคนตระหนี่หรือเปล่ากลัวเสียของอีก ต่อเนื่องมาค่ะแล้วมานึกทบทวนตัวเองว่ากระทะมีน้ำพริกติดอยู่น้อยนึงก็ไม่ให้เหลือแล้วพอมานึกได้ว่า พอจะมากินน้ำพริกเยอะเกินไปก็เดี๋ยวน้ำพริกก็จะให้โทษเสียของอีกของดีๆที่พี่จิตอาสาอาจารย์สาธรรมแนะนำมาแล้วอุ้ยเดี๋ยวจะเสียของอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมาเหมือนมาติดตัวใหม่ทีนี้การบ้านวันนี้ก็เลยของคราวที่แล้วก็คือโอเคตอนนี้หยุดกินน้ำพริกได้ก็คือกินตามที่ประโยชน์ที่น้ำพริกมีแต่ทีเนี้ยมันเหมือนเรามาเจอตัวใหม่คือตัวตะหนี่ไหมตัวกลัวเสียของไหมอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ขอส่งการบ้านเพียงเท่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ต้องตามจับกิเลสต่อๆไปนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยกิเลสมันก็จะมีซ้อนเข้ามา ซึ่งถ้าเรารู้เท่าไม่ถึงการ เราก็จะตามมันไปนะคะ ค่ะ <laughs> คนที่จะตามได้ดีที่สุดคือตัวเรานี่แหละ แต่เราต้องพิจารณาด้วยใจที่เป็นกลาง แล้วก็อย่าไปหลงเชื่อหรืออย่าไปตกหลุมกลของกิเลสค่ะ ค่ะ พี่เมย์มีอะไรไหมคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่นกก็รู้สึกว่า พี่น้องเราก็ละเอียดขึ้นเนาะ ตัวนี้แล้วเดี๋ยวฉันขอดูอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปนะมันเป็นหนังยาวนะคะเป็นซีรีส์ที่มีชีวิตอะ
ค่ะ
ขอโอกาสค่ะ
พี่ชิ
มาแล้ว
อันนี้หญิงจะบอกว่าเนี่ยแหละคือประโยชน์ของการตั้งศีล คือศีลที่เราตั้งเนี่ยถ้าเป็นเรื่องที่เรา สักเรื่องเดียวเนี่ยแหละค่ะกิเลสมันไม่ได้อยู่แค่ในเรื่องเกี่ยวกับมุมมองของอาหารหรอกบางเรื่องนะแกะออกไปเนี่ยโอ้มันเป็นเรื่องลึกๆข้างในจิตวิญญาณเลยอะอย่างที่ คุณทิพย์ได้คือเรื่องของตนีหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับน้ำพริกเลยนะใครจะคิดว่าเกี่ยวเพราะฉะนั้นการตั้งอริยศีลไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยค่ะมันจะทำให้คุณเห็นกิเลสตัวอื่นๆซึ่งถ้าไม่ตั้งศีลขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่เห็นทุกวันเราตั้งสองมื้อเราทำได้เราทำได้มื้อเดียวแต่เราก็รู้สึกเฉยๆเพราะเราไม่ได้ลองตั้งคำว่ามื้อเดียวพอตั้งมื้อเดียวปุ๊บเนี่ย เหลี่ยมต่างๆในการที่จะสังเกตอ่ะมันจะเยอะกว่าแสดงว่าท่านไม่ใช่สองมื้อละ ท่านสู้มื้อเดียวทำสองตั้งสองมื้อไว้แต่ฉันก็กินมื้อเดียวมาตลอดคุณจะไม่เห็นอะไร แต่แค่เราเปลี่ยนมาแค่ตั้งมื้อเดียวตามฐานจิตของตัวเองนี่แหละค่ะ เดี๋ยวมันจะเห็นเหลี่ยมอื่นๆค่ะ นะคะก็ท่านใดนะคะยังไม่ได้ตั้งศีลจริงจังลองสักเรื่องหนึ่งดูค่ะ นะคะจะมีนิยายเรื่องยาวมาเล่าให้ฟังเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นไปท่านถัดไปนะคะ
เมื่อกี้เห็นอาจารย์เปิดกล้องค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
เปิดแล้ว เจริญธรรมพี่น้องทุกท่าน
กราบคารวะอาจารย์ค่ะ
โอ้เรื่องราวน่าสนุกเนาะ <laughs> อาจารย์จะวิเคราะห์ให้ฟังนะจะให้ธรรมะให้ปัญญา เราจะแยกอย่างไรอะไรเป็นกิเลสมารหรือไม่ นี่แหละกิเลสนี่โอ้มันเก่งนะเหลี่ยมมุมมันจะเยอะ พอเราปฏิบัติธรรมไปเราจะเห็นจากเราปฏิบัติหยาบๆไปได้มันก็จะ ละเอียดไปเรื่อยๆละเอียดนี่แล้วมันจะเก่งเหลี่ยมนั่นมุมนี้นะ ถ้าเรากำจัดมันไม่หมดมันก็ทำทุกข์ให้เราอยู่งั้นนะ จะดูว่ามันเป็นกิเลสหรือไม่ตรงนี้นี่จริงๆก็ดูว่าสบายใจหรือไม่สบายใจนั่นนะเป็นหลัก ถ้าไม่ใช่กิเลสมันจะไม่มีเงื่อนไขที่ทำให้ใจเป็นทุกข์ มันจะสบายใจได้หมด แต่ถ้ามันเป็นกิเลสมันจะ มีเงื่อนไขที่ทำให้เราไม่สบายใจอยู่ มันมีตัวยึดมั่นถือมั่นอยู่ นะอย่างสมมุติเราจะดูตั้งแต่เริ่มต้นว่าเอ๊ะ เรา ติด เราติดน้ำพริกหรือไม่อ้าวเราว่าเราไม่ติดแล้ว เพราะว่าเราจะไม่กินก็ได้แล้ว มาดูอีกว่าเอ๊ะเรา งกหรือเปล่าวะเนี่ย เรางกเกินไปไหมเนี่ยนะขี้เหนียวตะหนีหรือเปล่า มันติดแค่กระทะนี่ก็ไม่ยอมทิ้ง คิดได้สองอย่างใช่ไหมหนึ่งเราตนีใช่ไหมสองเราประหยัดใช่ไหมเราประณีต เรารู้คุณค่าเนี่ยมันเหมือนใกล้ๆกันนะประณีตกับตนีเนี่ยแต่จริงๆมันคนละฟ้าคนละเหวเลยนะ มันคนละฟ้าคนละเหวเลย ประณีตเนี่ยดีงามสุดๆนะตนีเนี่ยมันย่ำแย่สุดๆนะมันเหวสุดๆนะ มันคนละด้านเลยเราจะแยกยังไงว่ามันเป็นอะไรนะ แยกตรงนี้ว่า ถ้ามันเป็นความประณีตก็คือ เราจะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างนะให้เป็นประโยชน์สูงสุด อันนี้เขาเรียกว่าประณีต นะให้เป็นประโยชน์สูงสุด นะแล้วอะไรมันเป็นตนี ไอ้ตนีนี่ก็คือว่า มัน ตนีนี่คือมันมีใช้แต่ไม่ใช้ นี่เขาเรียกตนี มันควรใช้แต่เราก็ไม่ใช้ อันนี้เรียกว่าตนี ควรใช้แต่ไม่ใช้ คือมันจำเป็นต้องใช้มันควรใช้แล้วก็ใช้ได้แล้วก็เป็นประโยชน์ได้แต่เราไม่เอาประโยชน์นั้นน่ะมันตนีมันไม่ยอมเอาสิ่งนั้นมาใช้มันตนีอย่างนั้นน่ะมันขี้เหนียวนั่นน่ะอันนั้นเขาเรียกว่าขี้เหนียวเขาเรียกว่าตนี มีใช้ควรใช้ใช้แล้วเป็นประโยชน์ด้วยแต่ไม่ยอมใช้ นี่พวกตนีอันนี้พวกตนีขี้เหนียวหวงมาอย่างนั้นน่ะหวงไปทำอะไร นะ แต่ อะไรล่ะเป็นฟุ่มเฟือยทีนี้อะไรคือฟุ่มเฟือย ฟุ่มเฟือยเนี่ยมันไม่ควรใช้แต่ใช้ <laughs> มันไม่ควรใช้แต่ใช้อันนี้เขาเรียกว่าฟุ่มเฟือย มันไม่ควรจะไปใช้อันนี้มันไม่ได้จำเป็นต้องใช้ หนึ่งใช้แล้วเป็นโทษด้วยสอง มันไม่จำเป็นต้องใช้ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะต้องใช้แต่เราไปใช้อันนี้เรียกว่าฟุ่มเฟือย นะฟุ่มเฟือยมันก็ไปอีกมุมหนึ่งคนละด้านกับตนี ตนีนี่ควรใช้แต่ไม่ใช้ นะแต่ประณีตเนี่ย นะประณีตเนี่ยก็คือ เราใช้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดมีอะไรก็ตามใช้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดประโยชน์สูงประหยัดสุด นะอันนี้เขาเรียกประหยัด ประหยัดเนี่ยคือประณีต ประหยัดเนี่ยคือประณีต คือใช้ในสิ่งที่ควรใช้ให้มันคุ้มค่าที่สุด ใช้ในสิ่งที่ควรใช้ให้คุ้มค่าที่สุด เรียกว่าประณีตประหยัด ประหยัดนี่คือประณีตเป็นพุทธะ ทีนี้ลึกกว่านั้นอีก เนี่ยมาดีมันเป็นชั้นๆนะ สูงที่สุดอีกเราติดประณีตประหยัดไหม เราติดไหมคำว่าประณีตประหยัดดีที่สุดเนี่ยเราติดไหม ถ้าเราติดเราก็ยังทุกข์อยู่นะ ถ้าไม่ได้ทำประณีตประหยัดคือเราทำประณีตประหยัดได้แล้วนะเราไม่ขี้เกียจเราไม่ <coughs> ขี้เหนียว เราไม่ขี้เหนียวเราไม่ขี้เกียจ แล้วเราก็ไม่ฟุ่มเฟือยแล้ว แล้วเราก็รู้ว่าอะไรมันดีที่สุดอ๋อใช้ให้มันเป็นประโยชน์ที่สุดเนี่ยมันดีที่สุดมีอะไรเนี่ยเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดเนี่ยมันดีที่สุด นี่คือประณีตประหยัด แต่เราติดไหมล่ะ เนี่ยมันลึกอยู่ตรงนี้ติดไหม ถ้าติดคือ ถ้าเราได้ทำตามสิ่งที่ดีที่สุดอันนั้นติดดีอ่ะดีนั่นคือประณีตประหยัดนะ ถ้าเราได้ทำการประณีตประหยัดเราจะมีความสุข ถ้าไม่ได้ทำแล้วเราจะทุกข์นี่อันนี้เรียกว่าติด เขาไม่ได้เรียกว่าอาศัย มันจะต้องไม่ติดก็คือว่ามันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราสามารถที่จะประณีตประหยัดได้ ถ้ามันมีเหตุปัจจัยให้เราทำได้เราก็ทำด้วยใจที่เป็นสุข อันนี้ก็ไม่ผิด แต่ถ้ามันมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เราทำไม่ได้ อะไรก็ตามมาขวางไม่ให้เราประณีตประหยัดได้สำเร็จ ไม่ให้เราทำดีนี้ได้สำเร็จ ไม่ให้ประณีตประหยัดนี้ได้สำเร็จ ถ้ามีสิ่งใดมาขวางไม่ให้เราทำได้ แล้วเราวางใจได้ไหม ถ้าเราวางใจได้ว่าอ้าวเราไม่ติดนะมันร้ายมาขวาง มันทำไม่ได้แล้วก็กล้ารับกล้าให้หมดไปมันก็ยอมเปลืองยอมทิ้งไปไง อันนี้ยอมเปลืองยอมทิ้งไปเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีวิบากร้ายมาขวางแล้วมีคนมาขวางมีอะไรก็แล้วแต่มาขวางทำให้เราไม่สามารถทำความประณีตประหยัดในเรื่องนั้นได้ เมื่อเราทำไม่ได้ถ้ามีอะไรมาขวางแล้วเราก็กล้าได้กล้ารับกล้าให้หมดไปเอาตัวมาขวางร้ายมาขวางเนาะมีคนมาเรียกเราไปโน่นนี้เอ้าจะทำนี้เป็นให้เป็นประโยชน์มันก็เลยต้องทิ้งไปอะไรเงี้ยนะมันมีอะไรสักอย่างมาขวางแล้วเราวางได้ ว่าตอนนี้เราไม่สามารถที่จะเอาดีสูงสุด ทางโลกนี้ได้นะ เราก็เอาดีสูงสุดทางธรรมก็คือวาง นะวางปล่อยวางนี่เป็นต้นนะเราก็ต้องเอาดีสูงสุดทางธรรม นะดีสูงสุดทางโลกมันอาจจะ10 10 1 ถึง 10นี่นะมัน10เลยแล้วปณีประหยัดได้ดีสุดแต่มัน10เลยแหละแต่บางทีมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นมันได้แค่1เงี้ยหรือเผลอๆ0ด้วย มันได้แค่นี้เอาปณีประหยัดได้แค่นี้เสร็จแล้วมันมีเหตุที่มันจะต้องเสียหายไปหมามาฆ่าไปกินเงี้ยนะหมามันมาเลียไปก่อนแล้วหมดแล้วต้นนะมันก็ไม่ได้เอามาใช้ไม่ได้อะไรก็แล้วแต่นะมันจะมีเหตุอะไรก็แล้วแต่ทำให้เราไม่สามารถที่จะประณีตประหยัดตรงนั้นได้ ด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ที่มาขวาง ก็ให้เรา รู้ว่าเป็นวิบากร้าย ก็ให้เรากล้ารับกล้าให้หมดไปยินดีรับยินดีให้หมดไปรับเท่าไหร่หมดเท่านั้นถ้ามีโอกาสทำประณีตได้เราก็ทำทำไม่ได้เราก็ไม่ทำอย่างเงี้ยต่อให้เราทำได้นะ สุขที่ได้สมใจอยากมันก็ไม่ใช่สุขแท้ ได้ประณีตสมใจอยากมันก็สุขแวบหนึ่งแล้วก็หมดไป แม้แต่ดีนะได้ดีสมใจอยากมันก็สุขแวบหนึ่งแล้วหมดไป มันก็เก็บไม่ได้เหมือนกันนะ มันไม่ใช่ว่าสุขแท้นะ สุขแท้คือเราไม่ติดต่างหาก คือมีโอกาสทำก็ทำเพราะมันดีไม่มีโอกาสทำก็ไม่ทำ เรามีความสุขได้ทั้งสองเราไม่ยึดมั่นถือมั่น เรามีโอกาสจะประณีตเราก็ทำได้เราไม่มีโอกาสเราก็หยุดได้นี่คือสุขแท้คือไม่ติด นะเรายินดีได้ทั้งสองอย่าง จะประณีตก็ยินดีได้จะไม่ประณีตก็ยินดีได้ ยินดีได้ทั้งสองอย่างเราสุขที่สุดในโลกพ้นทุกข์ เพราะจริงๆแม้แต่สุขที่ได้สมใจอยากนะในดี ใดๆก็ตามไม่ว่าจะประณีตประหยัดหรือดีใดๆก็ตาม สุขสมใจอยากมันก็แค่สุขแวบเดียวแล้วก็หมดไปมันเก็บไม่ได้นะไม่มีสาระนะไม่มีจริง เราได้สุขในดีมาต้องไม่รู้กี่ครั้งแล้วแต่มันก็ไม่เคยเก็บได้เลยนะ แต่สิ่งที่เก็บได้คือทุกข์ คือกลัวจะไม่ได้ ได้ก็กลัวจะหมดไปนี่คือสิ่งที่เราเก็บได้ เก็บได้คือความกลัว นะความทุกข์ พอกลัวก็เสียพลังไปกลัวเสียพลังไปเกรงตัวบีบความกลัวออกดันออกเลือดลมไหลเวียนไม่ได้เซลล์ก็เสื่อม อยากได้มากๆก็ทำไม่ดีได้ทุกเรื่องนั่นน่ะถ้าใครมาขวางเราในบางทีเราก็โห นะไม่ชอบใจไม่พอใจอะไรนั่นน่ะไม่ให้เราทำดีอย่างที่เรามุ่งหมาย เราก็ไม่ชอบใจไม่พอใจทำไม่ดีต่อกันได้ทุกรูปแบบนะเรื่องไหนก็ตาม เพ่งโทษกันได้ทำไม่ดีต่อกันได้อย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามก็เป็นวิบากร้ายดึงเรื่องร้ายมาใส่ตัวเองและผู้อื่นตลอดกาล ถ้าเราไปติดดีเนี่ยก็ยังทุกข์อยู่นะไม่ใช่ไม่ทุกข์นะ แต่มันดีกว่าติดชั่วเพราะติดชั่วเนี่ยทุกข์จากอยาก จากกลัว สืบเนื่องไปอีกแล้วก็พลังชั่วนั้นก็ทำลายอีกมันสองดอก มันสองดอกมันหนักที่สุดแต่ติดดีเนี่ย มันทุกข์จากติดดีนะไม่ดีไม่ได้เป็นผลเสียอะไร ดีก็นำผลดีมาให้ แต่การติดดีนี่แหละมันนำทุกข์มาให้ นะเพราะว่ามันกลัวจะไม่ได้ได้กลัวจะหมดไปร่างกายเจ็บป่วยทำไม่ดีได้ทุกเรื่องเพื่อให้ได้ดีสมใจอยากทำได้นะกดดันคนก็ได้นะดุคนก็ได้อะไรก็ได้นะทำไม่ดีได้ทุกอย่างกันแหละทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้ที่เขาไม่เห็นดีแบ่งใจเราหมายหรือใครมาขวางมันก็ทำไม่ดีได้หมดเหมือนกัน มันก็เป็นวิบากร้ายดึงเรื่องร้ายมาใส่ตัวเองและผู้อื่นตลอดกาล นี่คือสัจจะอย่างนี้ นะถ้าเราเข้าใจชัดอันนี้เราก็จะเห็น ว่าดีก็ติดไม่ได้ นะดีก็ติดไม่ได้ ต้องไม่ติดถ้าเราไม่ติดเราโอ้เราเห็นว่าโอ้โหติดดีเป็นทุกข์เว้ยไม่ติดเนี่ยโหพ้นทุกข์เลยดีจะเกิดไม่เกิดแล้วก็ไม่ทุกข์เลยสบายไร้กังวล แล้วก็อิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสสุขสบายใจไร้กังวลไม่ติดต้องมีความสุขทุกเวลา ทีนี้พอเราไม่ติดได้แล้วเป็นไงพระพุทธเจ้าก็บอกจะติดก็ได้ไม่ติดก็ได้ทีนี้ พอเราไม่ติดได้แล้วเราติดเราก็ทำเป็นแล้วใช่ไหม เห็นคุณค่าเห็นประโยชน์เราก็ชอบทำแล้วใช่ไหมไม่ยากนี่ ถ้าดีจะเกิดได้เราก็ชอบไปเลยอยากไปเลยติดไปเลย ยินดีพอใจที่จะทำดียินดีให้ดีเกิดถ้ามันทำได้ทำไม่ได้เมื่อไหร่เราก็พอไม่ติดพอไม่ติดเราก็ทำเป็นแล้ว เราต้องเป็นทั้งสองอย่างในดีนะต้องเป็นทั้งสองนะหนึ่งติดสองไม่ติด ต้องเป็นทั้งสองอย่าง แล้วก็เลือกเอาว่าตอนนั้นจะติดหรือไม่ติด ถ้ามันทำได้เราก็ต้องติดใช่ไหมถ้าทำไม่ได้ก็เลิกติดใช่ไหมทำเป็นสองอย่างแล้วเราก็พ้นทุกข์ เนี่ยชีวิตต้องพ้นทุกข์ต้องไม่ติดไม่ยึดแบบนี้เขาเรียกว่าไม่ยึดมั่นถือมั่น
ชีวิตต้องพ้นทุกข์ต้องไม่
นี่คือความละเอียดสูงสุดอันนี้เป็นนิพพาน นะดีเกิดได้เราติดมันเลยติดดีเลยนะเกิดไม่ได้เมื่อไหร่เลิกติด
อันนี้
<laughs> หลายเกิดกล้ารับกล้าให้หมดไปรับเท่าไหร่หมดเท่านั้น นะเราก็ไม่ติดยึดอะไรเราก็สุขที่สุดแล้ว นะดีก็ยิ่งออกฤทธิ์ได้มากร้ายหมดดีก็ยิ่งออกฤทธิ์ได้มาก ให้ได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป แต่สุดท้ายทุกอย่างก็ดับไปนะไม่มีอะไรเป็นของเรานะ ไม่มีอะไรเป็นตัวเราของเราไม่มีอะไรเป็นของใคร เราจะไปทุกข์อะไรก็ไม่มีอะไรต้องทุกข์ เราก็เบิกบานแจ่มใสไร้กังวล นะอ้าวนี่ก็ไปให้ถึงนิพพานให้ได้สาธุ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณท่านอาจารย์มากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ ได้สัมมาทิฏฐิกันทั้งห้องนี้เลยนะคะ ค่ะ ที่มาจากน้ำพริกพริกโลกนะคะ เป็นเหตุให้เราได้ฟังธรรมได้ละเอียดไปถึงความตระหนี่ด้วยนะคะค่ะ ต่อไปเป็นคุณวลัยพักใช่ไหมคะคุณวลัยพักนี่
ค่ะ